ปัจจัยหนึ่งในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภควันนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องของราคานะครับ แต่เป็นเรื่องของเม็ดเงิน นะครับทำยังไงให้ใช้เม็ดเงินต่อครั้งน้อยสุดนะครับ ซื้อเพียงผักกำหนึ่งห้าบาทนะครับ กินกันสองคน ไข่สองฟองนะครับ ไข่ฟองละเจ็ดบาทสองฟองนะครับ แล้วก็ทำไข่เจียวหรือว่าทำเป็นผัดผักไข่ กินกันง่ายๆหุงข้าวกันมื้อหนึ่ง ทานกันสองคนในครอบครัวเล็กๆนะครับ ก็เป็นไปได้ นะครับ ถึงว่าการซื้อผักเป็นถุงใหญ่ๆในห้างที่ขายส่งเยอะๆนะครับ ราคาต่อหน่วยจะถูกกว่านะครับ แต่วันนี้ด้วยความที่ สมาชิกในครัวเรือนเองมีคนน้อยลงนะครับ การซื้อเป็นหน่วยใหญ่ไปเนี่ยบางทีไปแช่ตู้เย็นไว้นานๆก็ทำให้บูดเสียได้ง่าย ต้องทิ้งในวันหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ การซื้อเพื่อกินเป็นวันนะครับ จะใช้ว่ากรอกหม้อก็ได้ กรอกหม้อเป็นวันเนี่ย น่าเป็นแนวทางของการบริโภคของผู้บริโภคนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผู้ค้าเองก็ต้อง มีการปรับตัวนะครับ ในเรื่องของการทำการตลาดสินค้าเกษตรด้วยนะครับ ไม่เฉพาะการผลิตเพื่อขายอย่างเดียวนะครับ